สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำเมนูปลาดุกต้มน้ำปลาร้านะครับ หรือว่าปลาหม้อปลาร้านะครับ วัตถุดิบเราก็มีนะครับ ปลาดุก น้ำปลาร้าต้มสุก ข่าตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะครับ พอน้ำเดือดใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับ 3 ช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้ผมตวงไว้แล้วนะครับ โอเค เดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาปลาดุกใส่ ง่ายๆนะครับ ทำง่ายๆ ง่ายมาก ค่อยตักฟองนะครับ สักประมาณ 10 นาทีนะครับ เปิดไฟกลางอีก 5 นาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาชิมกันหน่อยนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงโอเค ใช้ได้นะครับ อร่อย อร่อย เรียบร้อยเมนูเรานะครับ ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าหรือว่าปลาหม้อปลาร้านะครับ ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ